Welcome to Kakommzlife Podcast Listening for Good Life. สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ผม Kakommz และตอนนี้คุณอยู่กับ Kakommzlife Podcast ครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาชวนคุยถึงวิธีคิดแบบคนที่มี Growth Mindset นั่นเองนะครับ โดยผมได้นำเนื้อหานี้มาจากหนังสือ Super Productive ของคุณแท็บรวิศ หาญอุตสาหะนั่นเองนะครับ โดยต้องขออนุญาตอธิบายก่อนว่าคนที่มี Growth Mindset เนี่ยเขาจะเป็นคนที่อยากจะเรียนรู้และก็เชื่อว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ครับ ถ้าคุณไม่เก่งคุณก็สามารถฝึกได้ ถ้าไม่รู้ก็สามารถเรียนเพื่อเพิ่มความรู้ได้นั่นเอง แต่ว่ามันก็จะมีขั้วตรงข้ามอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือคนที่มี Fixed Mindset ครับ โดย Fixed Mindset เนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันถูกกำหนดมาไว้หมดแล้ว คนคนนั้นเขาเก่งแล้วเพราะว่าเขาฉลาดอยู่แล้ว เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้หรอก เราไม่สามารถเรียนรู้แบบนั้นได้หรอก มันอาจจะยากเกินไปสำหรับเรา ซึ่งคนคิดแบบ Growth Mindset กับ Fixed Mindset ก็จะต่างกันนะครับ โดยคนที่มี Growth Mindset นะฮะ หรือว่าคนที่สามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆด้วยตนเองนะครับ หรือว่าพัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้น จะมีวิธีการตั้งเป้าหมายการเรียนรู้แบบ Smart นั่นเองครับ โดยการตั้งเป้าหมายแบบ Smart เนี่ยต้องแยกออกมานะฮะ เพราะว่ามันประกอบไปด้วย S Specific หรือว่าความชัดเจนครับ M Measurable วัดผลได้ A Action Oriented แปลว่าการระบุว่าจะต้องทำอะไร R Realistic อยู่ในความเป็นจริงกับสิ่งที่เราทำ และ T Time Define คือเป้าหมายที่ตั้งจะต้องทำให้เสร็จนั่นเองครับ ซึ่งคนที่มี Growth Mindset เนี่ยก็จะมีความคิดหรือว่าการตั้งเป้าหมายแบบ Smart ที่กล่าวไปข้างต้น แล้วก็หลังจากที่เราสามารถตั้งเป้าหมายแบบ Smart ได้แล้วเนี่ย เราก็จะมีของแถมเป็นการจัดวางแผนเวลาในการทำสิ่งต่างๆ มาเป็นของคู่กันครับ แต่อย่างที่กล่าวไปนะฮะ คนที่มี growth mindset ก็จะมีความคิดแบบ smart แต่คนที่มีแบบวิธีคิดอย่าง fixed mindset ก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือการตั้งเป้าหมายแบบวาปิดนั่นเองครับ โดยวาปิดเนี่ยจะประกอบไปด้วย V vague V A G U E vague คือความไม่ชัดเจน A amorphous คือการการเป็นคนที่ไม่มีระเบียบแบบแผน P หรือว่า pie in the sky คือการที่เป็นคนสร้างวิมานในอากาศ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ามโนนั่นเองครับ I irrelevant คือการที่คิดอะไรแต่สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำครับ และสุดท้าย delay ที่ย่อมาจากตัว D นะครับ คือทำสิ่งใดก็ไม่เสร็จสักที โดยผมอยากจะให้ขออนุญาตผู้ฟังทุกท่านนะฮะจำไว้แค่ว่าคนที่มี growth mindset หรือว่าคนที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองและพัฒนาให้ตัวเองเก่งมากขึ้น จะต้องไม่คิดแบบวาปิด แต่จงคิดแบบ smart อย่างที่กล่าวไปนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตาม Kakommzlife Podcast นะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ